สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
channel Funova นะครับวันนี้เราก็กลับมากับการเปิดบล็อกกันอีกครั้งถึง
tie-in ของตัวเอง แล้วใส่เสื้อเหมือนกับไอ้นี่
ใช่นี่เป็นแบบ starter เลยเสื้อ starter นะนี่เป็นไง
ทั้งที่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะหยิบเสื้อตัวนี้มาใส่นะ
โอเคอันนี้เราจะมาเปิดเป็นเรียกว่าอะไรนะบล็อกที่6แล้วนะครับที่เราเปิดนะครับ
แต่อันนี้ปู่ได้ที่หนึ่ง
ใช่วันนี้ได้ที่1มานะครับแล้วก็ได้รางวัลเป็น1บล็อก
มา วันนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนี้ก็ได้อะเอาเป็นว่าสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับได้ที่1มาแล้วก็ได้รางวัลมาเป็น1บล็อกนะครับแล้วจะเปิดเฉยๆก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาทำคลิปซะเลยดีกว่า
เนาะมันจะได้ไม่เบื่อ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ถามว่าในกล่องนี้เราอยากได้อะไร
ในกล่องนี้นะครับมันจะมีตอนนี้ปู่กำลังเริ่มสะสมเทรนเนอร์ที่เป็น SR ซึ่งในบล็อกเนี่ยมีทั้งหมด4ตัวนั่นคือแก๊งเยล
ใช่ เยล
โซเนีย
โซเนีย
มานีแล้วก็
และท่านบอส
คำสั่งบอสนะครับซึ่งตอนนี้แก๊งเยลเรามีแล้วเราขาดโซเนีย บอสมานี
บอสแม่นี
แมรี่เนาะถ้าเป็นภาษาไทยต้องเป็นแมรี่
ใช่ไม่นี
ก็คือเราอยากได้สักอันนึงนะครับวันนี้ไม่ต้องแข่งแล้วก็เปิดมาเยอะแล้วก็ไม่ต้องแข่งแล้วค่ะ
หมดแรง
หมดแรงจะแข่งแล้วด้วยนะ
วันนี้คือไปทำภารกิจมาหมดแรง
วันนี้เนี่ยปู่ได้ไปขายของ
แกทำลายนกฉันดูนก
ปล่อยน
มันปัดตะกระเด็นเลยอะ
กตายแล้วนกตายแล้วอ่ะ
นกตายไหมนี่
นี่เราจะเปิดแบบว่าไปเร็วๆเลยนะแบบปุ๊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 บ
ต้องดมก่อน
ไม่ต้องดม
เอาเหรอ
หัวยุ่งมาหมดแล้วเนี่ยดูดิ
นั่นสิ
คือวันนี้ไปขายของมาด้วยนะแล้วก็แบบกลับบ้านมาปุ๊บแล้วเราก็มาเปิดให้น้องๆดูกันนะครับ
เฮ้ยของฉันมีอะไรด้วย
เหรอ
ของฉันมีอะไรด้วย
มันสะท้อนจังวะ
ทำไมวันนี้มันสะท้อนจัง
อ๋อนี่ไงกะ สีมันแป๊บ นี่ไงฉันได้โซเนียแล้วเป็นไง เป็นไง
โซเนียจริงนี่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 ดูนี่นะนี่
นี่ตัวอะไรอ่ะ
อะไร
ไม่รู้
ปุ๊บ
โอ้โห้
โอ
คาบิกอน VMAX นะครับ
แล้วมึงออกมาเป็นตัวแรก
ใช่จริงๆแล้ว
สล็อต
การ์ด VMAX ในชุดนี้เนี่ยอยากได้ Inteleon นะครับอยากเอามาทำคลิปนะครับเพราะว่าปู่คิดว่า Inteleon ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างจะเก่งกันอุ๊ยได้ถังน้ำถังน้ำว่ะ
ถังน้ำว่ะ
ทำไมมันสะท้อนจัง
เนาะ นี่สะท้อนมากเลยอะ
แป๊บ
แกไปปรับอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ปรับนะ
ปึ๊ด นี่ ปึ๊บ ปึ๊ด
โอ้
โอ้
มิคารุเกะ
คารุเกะ เวอร์ชันนี้ไม่มีใครเขาเล่นกันหรอกนะ
ไอ้นี่เลยก็ได้ปลาแยกเดี๋ยว
แยกอะไร
แยกพวกเทรนเนอร์ออกมาเลยได้อันนี้คือไม่เอาอยู่แล้ว
ฉันหมุนการ์ดทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแยกเทรนเนอร์กับฟอยเลยก็ได้
อ๋อ
ผมฉีกแล้ว2ซอง
ฉันก็ฉีกไปแล้วคือซอง
นี่ซองที่3
สาม นี่ซองที่สาม
เฮ้ย V SR ว่ะ
รู้สึกเหนื่อย
อูอูแต่ก็ยังดีนะที่เป็นอูอู
ยัง มีประโยชน์อยู่
ใช่ใช่อูอูเนี่ยน่าจะได้เล่นกันอีกยาวๆนะครับสำหรับตัวอูอู
ใช
เพราะว่ามันค่อนข้างจะได้ใช้นะครับ
่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการอ่ะ
นั่นนะมันจบแล้วนะครับคือ
มัน
SR มันออกไปแล้ว อันนี้คือ rate SR นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดที่ตอนแรกพูดทั้งโซเนียบอส
ตัวเนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นแมรี่นะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่เหลือเราก็ต้องมานั่งลุ้นนั่นนะครับ ว่ามีอะไรให้เราอีก
เด็กเด็ก ตายไปแล้ว
แต่นี่ไงแก๊งเยลนี่แก๊งเยลมาแล้ว
มีแกงเดียว ปุ๊บ ไม่ไหวจะเคลียร์
ดันเปนะครับ ดันเปแฟบเรียบร้อย
ลาลุย
นี่ รวมไปเลยรวมไปเลย
อ๋อเหรอ
เอาเทนเนอร์รวมไปเลยเอาเทนเนอร์แล้วก็เพิ่งเหลือแยกออกไปเลยปลา
อ๋อโอเค แต่ยังดีนะเป็นอูอู
อูอ
ถ้าเป็นูตัวอื่นจะโกรธมาก
อุ้ยนี่ไอ้นี่อะไรนะ
อะไรวะ
หนอนตูดหนอนตูด
อ๋อ สนม
สนม
เออ
คือมันต้องประมาณนี้เลยนี่คือใกล้กล้องมากนะ
นั่นน่ะสิทำไมต้องใกล้ขนาดนี้
คือสนมไม่น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะน่าจะได้ใช้นะครับ
ควรจะได้ใช้
แป้ง
เป็นตัวอะไรอ๋อน้องลี
ลิง
เอ้ยของฉันวีอีกแล้วว่ะ ปุ๊บ
โอ้โหโคตัส
เต่า เต่าจ้า พี่เรียกน้องได้ไหม
เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา
เต่ามีสี่ขา สี่ตีน ทำไมเรามันหมดแรงกันวันเนี้ย
หมดแรงเลยอ่ะพอเปิดได้อู้อู้
กูว่าหมดแรง
จบแล้วอันนี้นะครับ
หมดแรงมากอะตอนนี้ทำไงดีอะ
คือก็รีบฉีกนะวันนี้
ปุ๊บ
Capture จี้นะครับ
เจอจี้มีประโยชน์
ถือว่า ดีนะครับ เพราะว่าหลังจากชุดนี้ไปเนี่ยจี้ที่เป็นจี้พิเศษแล้วมันมีความสามารถที่ค่อนข้างดีเนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้ว เฮ้ยได้ V มาอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยอะไร
แต่ว่าคาบิกอนว่ะ
เออเพราะว่ามันมาแล้วนะอ้าว
ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ โอ้โหหนักกว่าคาบิกอน
คือลิง
คือลิงนะครับเยอะมาก
มีล้นบ้านแล้วมั้ง
ใช่มีล้น
อุ้ย ร่างกลาง
กาล่าเหมือนกาล่าเหมือนกาล่านี่เราขายจนหมดบ้านเลยนะ นี่เกเปิดคืนมาให้สองใบเลยนะ
น่าสิ ใช
ที่เราเห็นไม่เห็นตอนนี้เลยคือสวิงนะครับคืออยากได้สวิงมากๆ
่ ใช่สวิงกิงกอง แล้วมาน้องกองเงง
อะไรวะเนี่ยโหกิราโดส
นี่ลูกซิสกุล
นี่ดีดีนี่ดีนี่ดี
นี่ แล้วก็อุ๊ย ขอวี
นะวี
ปุ๊บ
โอ้แกะไบวูลูนะครับ
ก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมจริงๆเขาก็มีประโยชน์นะ
ไบวูลูนี่เราคือเรามีเยอะแล้วไง
อืม
น่าจะต้องเอาไปปล่อยที่สวนสัมภาร
สุดสัมภาษณ์
อะไรวะ
อะไร มองไม่เห็น
โอ้เทิร์ฟ ทำไมมุมฉันมัน
มันมองยากเนาะ ไหนขยับไปสิ
ต้องกระเถิบมาอยู่ประมาณนี้
อยู่ดีๆก็ขยับเอ๊ะไม่ใช่อยู่ดีๆก็ต้องมานั่งขยับ
นี่เราไปกี่ตัวแล้วเนี่ย จะเจ๊งแล้วเนี่ยบล็อกนี้เนี่ย
เอ้าเฮ้ยมอสโน
เพิ่งมี
มอสโนอย่างนั้นก็มีประโยชน์
ใช่อย่างน้อยก็ยัง
เฮ้ยแต่บอกว่ามอสโนเนี่ยคนเปิด
เอา วินดี้ ยากนะยากนะ
ยากมากเลย
ออกยากพอสมควรอะไรวะเนี่ยโอ้กบ โอ้กบ
เออเกือบ มอสโน
นี่ฉันเปิดเร็วมากเลยฟาบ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 
ฉันก็เริ่มไม่ต่างจากเธอแล้ว
เปิดไม่เกรงใจบล็อกเลย
นั่นน่ะสิก็ตั้งแต่บล็อกมันโอ้ยถังน้ำ
เอ้ยถังน้ำ
ไม่เหนื่อย
ดัดดาร์ฟอยปะ
ไม่ฟอยนะ
มานีฟอย มานีฟอย
ถ้าวันนี้เปิดแล้วมาเป็นมานีแบบ
ใช่
HR เป็น
นี่ทำไมนี่เราลุ้นอะไรกันอยู่เนี่ยเราอยากได้นี่เราเหลือ
SR
VMAX อีกตัวนะเราอยากได้ Inteleon มากๆเลยเพราะว่าเรามีแล้ว Inteleon 2 ตัว
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยนี่ตัวนี้ใช้ได้ไอ้ลูก Inteleon เนี่ย เฮ้ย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  เฮียเฮียแล้ว นี่เอ้ยเอ้ย เลยป้ายไปนิดนึง ไปลุงเลย ไปลุงเลย เยี่ยม ไปลุงเลย
กูเปิดฟังไม่เป็น
เปิดซองต่อไปไม่ถูกเลย
โอ้ยน่า
นี่อะไรวะเนี่ย VMAX ปะ ฟาบโอ้โหยามิลามิอ๋อแต่ก็ยังเป็น V นะครับ
อะไรไม่รู้กูคุ้ม
คุ้มแล้วนะครับบล็อกนี้
บอกกูคุ้ม
นะครับไปยันลุง
เฮ้ยเดี๋ยวมันอูอูมึงมาแล้วหรือว่า
แล้วก็มันมี
เฮ้ย
โอกาสมันมีโอกาส
หรือว่าอูอูมาแทน
ไม่มันมีโอกาสเพราะนี่มันคือ
บีปะ
UR มันได้มากกว่าคือ
อ๋อ
SR มันไม่มีแล้วไง
ไม่น่าเลยขืน
ไม่มีอะไรแล้วโอ้นี่ไงสวิง
เฮ้ยสวิงมีคนต้องการสวิง
หนึ่งไงโอ้ยเทิร์ฟสเตเดียม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานีมีไน มาไนมีนี
แล้ว VMAX กูอีกตัวอยู่ไหนเนี่ย กูเปิดตั้งนานเดี๋ยวบล็อกนี้มี VMAX ตัวเดียวอีก
เฮ้ยมึงเปิดเสร็จหมดแล้วเนี่ยกูยัง
ใช่กูเปิดเสร็จแล้ว
แย่งกูได้
เอ้ย V มา V มาฟับ ลาปาร์ตว่ะ
ลาพาส
ลาฟาสึ
อุ้ยนี่อะไร
เด็กกี่ซองอ๋อ
เฮ้ยขนมอีกตัว
โอ้ยโถเอ้ยคิดว่าสนมร่างใหญ่
ขนมจิ๋ว
สนมจิ๋วสนมจิ๋วมีเยอะแล้ว
ขนมจิ๋ว
สนมใหญ่นี่น้อย เฟล
ขโมย ปู่ได้ทำการขโมยแล้ว
ไม่มีแล้วอุ้ยอุ้ยลิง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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อุ้ยเฮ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 ้ย ทำไมของมันดูมีประโยชน์เนาะบล็อกเนี่ย
โอ้มันใช่มันเป็นของ support เว้ยคือถ้ามึงเปิดแต่เอมันจะไม่ได้ของพวกนี้เว้ย
รู้สึกว่าเวลาเปิด A มัน
แล้ว VMAX กูหายไปตัวหนึ่งตัวนี้ไหม ไม่มี
ไม่มีวิชา
ล่ะก็อ่ะโดนเลท
อ๋ออ้อมีไอ้นี่
VMAX หายไปตัวหนึ่ง Triple R
ก็นี่ไงก็ถึงได้บอกว่าอูอูมาแทนไอ้นี่ไง
3 4 5นี่ไงอ่ะนี่เหมือนเดิมเลย V 5ตัว
มี5ตัว
เอาฟาไปถือไปที่เหลือ
นี่
โอเค
มานีว่า
มานีลุงมานีลุง
ให้เกียรติมานีเลย
ให้เกียรติมานีลุง
คาบิกอนช่างมันให้มันสะท้อนแสงเลย เฮ้ย
โอเค
อยากบอกว่า TCG ออนไลน์เราก็
เราก็เปิดได้เป็นลุง
เปิดได้เป็นลุง
แต่
และของจริงก็ทำได้
เขาทำได้ด้วย
พี่ฟ้ามันทำได้อีกแล้วค่ะ
เย
มานีลุง
่ นี้มานีลุงว่ะ
ผู้สวยจัง
โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับกับการที่เปิดบล็อกที่6นะบล็อกนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าในการเปิดนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลากันไปด้วยมานีลุงรุงและจ้าเอาไปซูมเข้าไปโอ้ย
ไม่สะท้อน
แสบตาเหลือเกิน
สะท้อน
จ้าทะเหลือเกิน
สะท้อน
นี่
เลิกสะท้อน
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ลากันตรงนี้เลยใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน
บ๊ายบาย